ตอนนี้นำเสนอไม่เป็นไม่เป็นไรนำเสนอเป็นเมื่อไหร่อยากเป็นอะไรก็ได้เป็นทุกท่านครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเรามีทักษะการนำเสนอที่ดีแน่นอนเราย่อมต้องขายดีนะครับหลายๆคนไม่สามารถนำเสนอตัวเองได้นะครับผมเลยจัดทำคอร์สที่ชื่อว่า ทักษะการนำเสนออย่างมืออาชีพสำหรับทุกคนคุณจะได้เรียนอะไรสำหรับคอร์สนี้ครับประการแรกครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้นำเสนอคุณต้องนับถือตัวเองก่อนครับในคอร์สจะเรียนว่าเพราะอะไรคนที่นับถือตัวเองถึงนำเสนอออกมาได้ดีแล้วเราจะนับถือตัวเองรักตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองได้ยังไงเป็นเรื่องจิตวิทยาด้านการนำเสนอที่ลึกซึ้งนะครับนอกจากนั้นไม่พอนะครับคุณสามารถจัดการกับความประหม่าตัวเองได้ นะคุณจะได้เรียนรู้ถึงเกี่ยวกับสมองของผู้ฟังและก็สมองของมนุษย์ว่าเขาเวลานำเสนอเวลาเขาจะรับสารเขาจะตัดสินใจแบบไหนนะครับการนำเสนอที่น่าสนใจ เป็นแบบไหนทำอย่างไรจะให้การนำเสนอของคุณมีเสน่ห์สิ่งต่างๆเหล่านี้บรรจุอยู่ในคอร์สนี้ครับนอกจากนั้นไม่พอครับเวลาเราจะไปนำเสนอแล้วถ้าเราลืมเนี่ย เราจะทำยังไงทักษะเหล่านี้มีอยู่ในคอร์สนะครับบางคนยังไม่รู้นะฮะจะนำเสนออยู่แล้วผู้ฟังจะได้อะไรนะฮะมีอยู่ในคอร์สทั้งความรู้ความสุขแรงบันดาลใจการสร้างบริบทห้องสัมมนาซึ่งคนส่วนใหญ่ในการนำเสนอไม่รู้ว่า context สำคัญกว่า content ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้บรรจุไว้ในประสบการณ์ที่ผมทำมากว่า 20 ปีเพื่อให้ท่านได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปฝึกใช้และ กลายเป็นพฤติกรรมใหม่สามารถสร้างความมั่นใจของท่านในการนำเสนอได้นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการเล่าเรื่องเพื่อจูงใจให้คนตัดสินใจการใช้เรื่องเล่าในการนำเสนอนะฮะการตอบคำถาม ในคอร์สเนี่ยถึงแม้จะเป็นคอร์สออนไลน์นะฮะแต่มันก็จะมีเวิร์กช็อปให้ท่านสามารถฝึกได้นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการพูดในสภาวะลื่นไหลหรือเรียกว่า flow เนี่ย มีแนะนำในคอร์สด้วยครับนอกจากนั้นไม่พอนะครับสิ่งที่วิทยากรหรือว่านักพูดทั่วไปไม่สามารถสอนได้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการถอดแบบคนที่ประสบความสำเร็จด้านการนำเสนอ นี่คือวิธีการที่ลัดสั้นที่สุดที่เราจะเรียนรู้ด้านการนำเสนอเพื่อเราประสบความสำเร็จด้านการนำเสนอได้เร็วที่สุด ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าคอร์สนี้จะตอบโจทย์ HR ที่ต้องการให้พนักงานในบริษัทของท่าน ได้พัฒนาทักษะด้านการนำเสนอเพื่อผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมขององค์กรนักขายก็สามารถมีความมั่นใจในการขายของได้แล้วทำให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะ ร่วมธุรกิจกับเรานะฮะดังนั้น หลักคิดต่างๆเหล่านี้ท่านต้องเรียนรู้นะฮะหลักคิดของคนของนักนำเสนอเพราะว่าการพูดการนำเสนอเป็นกระบวนการคิดเมื่อเราคิดได้แบบคนที่ประสบความสำเร็จด้านการนำเสนอ เราจะคิดได้และเราก็จะพูดได้และนำเสนอได้เหมือนเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านจะได้เรียนในคอร์ส Professional Skill for Everyone นะครับ